สวัสดีครับ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถามมาตอบไป อี พี ที่สิบสี่ผ่านมาถึง อี พี ที่สิบสี่แล้วหวังว่าทุกๆคนจะถูกใจกันแล้วก็น่าจะชอบกันทุกๆคนนะครับผม มาคำถามสำหรับวันนี้ครับคำถามก็คือว่าที่สวน PPS Garden ของเราเนี่ยมีวิธีการชำหน่ออย่างไรบ้าง แหมการชำหน่อของสวนเราเนี่ยผมบอกเลยเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆแต่ มันจะมีข้อที่เราจะต้องพึงระวังอยู่นะครับ สำหรับข้อที่ต้องพึงระวังคืออะไรเดี๋ยวรอรอฟังกันนะการชำหน่อของที่นี่ครับง่ายๆเลยหนึ่งเลยนะครับพอเวลาเราเด็ดหน่อมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ เราเด็ดมาปุ๊บ เราก็เอาเขาไปชำเลย เอาเขาไปวางในกระถางซึ่งเต็มไปด้วยดินปลูก กระถางที่ใส่ดินปลูกไว้ผมจะชำใส่กระบะเป็นกระบะกว้างๆแล้วก็ชั้นล่างล่างสุดคือกาบมะพร้าวสับชั้นสองคือดินครับดินแล้วก็ปาดยาวๆให้เท่ากันแล้วก็เด็ดหน่อมาชำถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่โลโฟกับแมม ผมจะเด็ดมาแล้วชำเลยแต่ถ้าเป็นโลโฟกับแมมเราต้องทิ้งไว้สองอาทิตย์ก่อน อ่าจำจำดีๆนะถ้าเป็นโลโฟหรือแมมเราจะทิ้งไว้สองอาทิตย์แล้วค่อยนำมาชำแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นเราจะเด็ดแล้วก็เอาไปชำในกระบะเลยครับ วิธีการชำก็ไม่ยากเด็ดลงไปเด็ดปุ๊บแล้วก็จิ้มลงไปในกระบะ ให้เขาจมลงไปนิดนึง ให้ให้หน่อเขาเนี่ยจมลงไปนิดนึงหลังจากที่เอออย่าลืมนะการเด็ดหน่อเนี่ยถ้าเกิดว่ามีหนามติดหนามจากต้นแม่เนี่ยติดอยู่ที่ตูดหน่อเนี่ยให้เด็ดหนามต้นแม่ออกก่อนนะ เอาหนามต้นแม่ออกให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปชำหน่อพอเราชำเนี่ยเราเอาวางลงไปในดินนิดนึงให้ลึกลงไปนิดนึงครับหลังจากนั้นเราก็จะวางเรีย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 งไปเรื่อยเรียงไปเรื่อยเรียงไปเรื่อยจนเต็มกระบะ ให้มีระยะห่างประมาณเซนหนึ่งรอบๆต้นรอบๆหน่อเขา หลังจากนั้นเราก็จะโรยหิน เพื่อช่วยในการกดทับให้หน่อเขาไม่ดันขึ้น หลังจากนั้นครับเอาขึ้นโต๊ะปกติเลย ขึ้นโต๊ะให้โดนแดดปกติ ลดโชยน้ำทุกวันโชยน้ำคืออะไรโชยน้ำคือการที่เราลดน้ำให้มันเปียกแค่ส่วนหน้าดินเฉยๆให้หน้าดินเขาเปียกให้หน้าดินเขาชุ่มชื้นไม่ต้องลงไปลึกครับ โชยน้ำทุกๆสามวันสามวันโชยน้ำครั้งสามวันโชยน้ำครั้งสามวันโชยน้ำครั้ง เป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนั้น รดน้ำได้ปกติ ข้อสำคัญในการชำหน่อคือวางนิ่งๆสามเดือน ห้ามขยับเด็ดขาด ห้ามยกกระถาง ห้ามเอามือจับ ห้ามเอามือแตะ ห้ามไปเช็คว่าอุ๊ยรากมาหรือยังนะ ห้ามไปยกดูว่ารากมาหรือยังนะ ห้ามทุกอย่างครับ สิ่งที่จะโดนเขาได้คือน้ำอย่างเดียวแล้วการรดน้ำต้องเป็นละอองน้ำที่เบา รดน้ำไปรดน้ำไป อย่าไปทำให้ต้นเขาขยับ ถ้าต้นขยับเมื่อไหร่รากจะหยุดเดิน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาโตอย่างต่อเนื่อง วางทิ้งไว้ สามเดือน ให้อยู่ในกระถางให้อยู่ในกระบะให้อยู่ในพอร์ตสามเดือนอย่าไปขยับเขาอย่าไปย้ายที่รดน้ำอย่างเดียวโชยน้ำเข้าไปโชยน้ำเข้าไปโชยน้ำเข้าไปเดือนแรกโชยน้ำเข้าไปผสม บี หนึ่ง ได้ครับน้ำผสม บี หนึ่ง โชยเข้าไปโชยเข้าไปโชยเข้าไป พอเดือนที่สองรดน้ำปกติ รดน้ำให้ชุ่มเลยทีนี้รดให้ชุ่มได้เลยเพราะว่าผ่านไปเดือนเดียวรากเข้ามาแล้วเขาพร้อมที่จะกินน้ำแล้วเพราะฉะนั้นรดน้ำให้ชุ่มได้เลย ชำนิ่งๆครับสามเดือนครับหลังจากนั้นเราค่อยขุดเขาออกมาใส่กระถางได้รากเขาจะยาวประมาณเซนถึงสองเซนประมาณสองเซนถึงสามเซนก็มี เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญของเราคือวางนิ่งๆสามเดือน จำให้ขึ้นใจครับวางนิ่งๆสามเดือน เป็นไงบ้างครับวิธีการชำหน่อจากสวน PPS Garden ของเราเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆอยู่ที่ใจของเราแค่นั้นเองเราต้องทำใจให้ ไม่ไปขยับเขาแค่นั้นเองอ่ะผมว่า อี พี ที่สิบสี่นี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยก็แล้วแต่นะโอเค ให้ทุกๆคนเอ่อต้องบอกอะไรฝากทุกๆคนติดตาม YouTube ของเราด้วย YouTube Channel ครับ พี พี เอส เว้นวรรค Garden แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจของเราด้วยครับสวนกระบองเพชรพล PPS Garden สวนกระบองเพชร PPS Garden นะ ในเพจของเราก็จะมีไลฟ์สาระมีไลฟ์ช้อปปิ้ง อ่าฝากไปติดตามกันด้วยไลฟ์สาระของเราคือการไลฟ์แล้วก็ถามมาตอบไปครับในไลฟ์ถามมาตอบไปได้เลย แล้วก็มีไลฟ์ช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้ง ถ้าใครไม่สามารถเข้ามาดูในไลฟ์ได้ก็ inbox เข้ามาในเพจได้ครับอยากจะถามอะไร inbox เข้ามาในเพจได้ อ่า ประมาณนี้เนาะถามมาตอบไป อี พี ที่สี่ก็จบลงไปแล้วส่วนถามมาตอบไป อี พี ที่สิบห้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรให้ทุกคนรอติดตามชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย